ผิดด้านค่ะ บอกมันดีเอาทางนี้ บอกมัน บอกลูก
เอาใส่ทางนี้
เออ
ใส่ไปแล้ว เอาจูนเอาใส่ดู
เนี่ยแล้วมันชอบเอาใส่ผิดด้านอ่ะ มันมีความคิดไหมเนี่ยลูก ว้า เก่งว่ะ
เก่งจังเลย
เก่งจัง
เอา อดออมแล้วสิ้นเดือนแล้วอดออม
อย่าไปแย่งลูกหยอดส
โอ้โหเติมต้องเยอะ
ิ เอาเร็ว เร็ว เริ่มเก่งแล้วเริ่มฉลาดแล้ว เอ้า <laughs> ไม่ยอมปล่อยเหรียญ อ๋อ ลูกแม่เมื่อไหร่จะฉลาดวะ เร็วๆค่ะ
ดูน้อง
เออ
ขณะนี้น้องฟอร์จูนกำลังทำการ หยอดกระปุกออมสินนะครับใส่เจ้า เอาเหรียญหยอดกระปุกออมสูง
สตรอเบอรี่
ใส่เจ้าสตรอเบอรี่นะครับ
โหพ่อได้ตังค์เยอะแล้วน่ะ ทุบดิ พ่อเงินเยอะแล้วเอามาให้แม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อยู่บ้านแม่เอาไปทุบคนเดียวดีกว่า
ตลกทุบนาวอะ
ทำไมห่วงเหรอ
ไม่ได้เฮียตังกูไม่มีกินแล้วมึงให้กูเก็บมาเถอะ
แต่มึงก็เอาเงินกูไปหยอดนะ
โอ้ยเดี๋ยวกูเอาแบงค์ให้กันเอาชิบหายแค่เจ็ดสิบห้าอีกสามบาทเนี่ย
<laughs> เก่งเก่ง ต้องชมเขาเว้ยเขาถึงจะทำเก่งว่ะว้าเก่ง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  เออเก่งจังเลยโอ้โหโอ้โหดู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  อะดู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 นั่นนั่นนั่นหยอดผิดรูแล้วเริ่มเล่นแล้วล่ะ แม่ว่าเริ่มเหนื่อย นู่นเก็บเหรียญอีกอันนึง น่ะมันเล่นอ่ะหยอดแล้ว หยอดดีๆลูก ดูดูดู จะเข้าไหม
เข้าไหมเข้าไหม
ทำแบบนี้ค่ะนี่ จับมาเดี๋ยวแม่สอน
ว่าจูน
เอ้ย
สนใจไหมเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้โห ย่าบอกว่าอย่าช่วย
น้องก็หยอดได้อยู่นะครับทุกคนแต่น้อง ชอบเอาแนวขวางเข้านะครับแบบเนี้ย แล้วก็พยายามเขาอยู่ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงนะเพราะข้างล่างมันเต็มตูดมันแล้วเลยไม่ได้ยินเสียง
โอ้ยเก่งมากเก่งแล้วอ่ะเก่งจัง โอ้โห โอ้โห เก่งมาก
อืม เหรียญประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคน
อ๋อได้ยินเพลง้
ไปแล วไปได้ยินเสียงเพลงไปหาดูเพลงอะหยอดต่อครับ
ต้องเปิดแฟลชอะ แต่หัวกระเซิงไปหน่อยนะคะลูกแม่
อืม
เนาะ
เฮ้ยผมรู้สึกว่าน้องเขาเริ่มพัฒนาการเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ เมื่อกี้มันหยอดช้าๆที่เริ่มเร็วขึ้นแล้ว เอาขอจูน จับตังค์ได้ไหมเนี่ย ขอจูน จับตังค์ไม่ได้ครับทุกคน น้องจับเหรียญไม่ได้ เริ่มจะทำเหรียญกองๆไว้เนาะ
โอ้เก่งจังเลย
เออ เก่งเก่ง
เฮ้ยเขาทำได้เร็วขึ้นทำอะไรก็ทำทีละจิ๊บสิลูกจะไปหนูจะรีบไปไหน
เขารีบมาแล้วทุกคน
หยอดทีละเหรียญค่ะ
กำมาสามเหรียญหยอดได้เหรียญหนึ่ง เก่งที่สุดเลย หนูอ้าปากหวอเลย ผมก็เพิ่งมัดมาเลยเป็นอย่างนี้ จุ๊บจุ๊บ